You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ MAHAWEE STORY PODCAST EP นี้เป็น EP ที่ 35 วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งสติ ถ้าเราพูดถึงการเจริญสติ เราก็จะทราบดีว่าการเจริญสตินั้นมีหลากหลายวิธีด้วยกัน เริ่มตั้งแต่การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ การฝึกดูลมหายใจเข้าหายใจออก การพิจารณาอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา แล้วเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องมือในการพิจารณาเพื่อที่จะต่อยอดพัฒนาสติของเราให้ดียิ่งขึ้นไป และสำหรับหัวข้อที่จะมาชวนคุยในวันนี้นั้น ได้ไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงปู่ติชนัทฮัน ชื่อหนังสือก็คือของฝากจากหลวงปู่ติชนัทฮัน โดยหลวงปู่ติชนัทฮันท่านได้พูดถึงเมล็ดพันธุ์แห่งสติไว้อย่างน่าสนใจมาก ท่านบอกว่าการฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนานั้นคือการกลับมาอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันขณะ ในที่นี่และเดี๋ยวนี้หรือภาษาอังกฤษที่ท่านบอกว่า here and now ในการที่เราได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ ก็เพื่อที่จะตระหนักรู้ว่าจิตของเรานั้นปรุงแต่งอะไรบ้าง จิตของเรานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะนี้ สติคือพลังที่จะช่วยทำให้เราตระหนักรู้และเข้าใจถึงการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในกายและในใจของเรา เช่นเวลาเราโกรธ เรารู้ว่าขณะนี้เรากำลังโกรธ เวลาที่เรารู้สึกเบิกบาน เราก็รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกเบิกบาน เวลาที่เราเศร้าใจ เราก็รู้ว่าขณะนี้เรากำลังเศร้าใจ ฉะนั้นสติจึงเป็นพลังที่จะช่วยตระหนักรู้ถึงจิตที่กำลังปรุงแต่งว่าเกิดอะไรขึ้นในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตามที่เกิดขึ้นในกายในใจของเรา หน้าที่ของสติเขาจะช่วยในการตระหนักรู้ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นที่ใจของเราแล้ว มนุษย์เราทุกคนนั้นล้วนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธนอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทุกคน เมื่อมีใครสักคนได้พูด หรือว่ากระตุ้น หรือว่ารดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธเกิดขึ้นมา เราก็จะรู้สึกโกรธ เรารู้สึกไม่พอใจ รู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาในทันที ในขณะเดียวกันนั้นเราเองก็มีเมล็ดพันธุ์อีกประเภทหนึ่ง ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งสติ เมล็ดพันธุ์แห่งสตินั้นก่อให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา เมล็ดพันธุ์แห่งความกรุณาการให้อภัย ดังนั้นเราจึงต้องฝึกที่จะเรียนรู้วิธีรดน้ำพรวนดินเอาใจใส่ดูแล เมล็ดพันธุ์แห่งสติ เมล็ดพันธุ์แห่งกุศลเหล่านี้ให้มีโอกาสเติบโตขึ้นมาในจิตใจของเราให้มากที่สุด เมื่อใดก็ตามที่เมล็ดพันธุ์แห่งความรักปรากฏขึ้นในใจของเรา เราจะมีความสุข เราจะมีความสงบ เราจะมีความอิ่มเอิบใจ พระพุทธองค์นั้นท่านทรงแนะนำว่าเมื่อใดก็ตามที่เมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธ เมล็ดพันธุ์แห่งความหงุดหงิด ความรำคาญใจ ได้ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ ทำให้เราเครียด ทำให้เรานอนไม่หลับ ให้เราใช้ห้วงเวลาในขณะนั้นตระหนักรู้เพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์แห่งสตินั้นได้เติบโตและงอกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยดูแลเยียวยาจิตใจของเรา เมื่อพลังแห่งสติได้เติบโตขึ้นมา เขาจะทำหน้าที่ในการโอบกอด ดูแลเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธนั้น เวลาที่เรามีสติ เราจะต้องมีสติกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ เช่น การมีสติดูลมหายใจเข้าออก การมีสติอยู่กับการเดิน เมื่อเราโกรธ เราก็ตระหนักรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ นี่คือการมีสติ การมีสติอยู่กับอารมณ์ที่ปรากฏขึ้นในใจของเรา หรือแม้แต่ตอนที่เราเดินอยู่ เราก็รู้ว่าเราเดิน คนที่ไม่ได้ฝึกสติ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาก่อน เขาจะรู้เพียงแค่ว่าเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นมานั้น เขาจะปล่อยให้จิตของตนเองนั้นปรุงแต่งแช่อยู่กับอารมณ์โกรธนั้นนานแสนนาน จนบางครั้งทำให้เขารู้สึกเป็นทุกข์ และทำลายสิ่งต่างๆในชีวิตมากมาย แต่สำหรับผู้ที่หมั่นปฏิบัติภาวนาอยู่ประจำ เขาจะไม่ปล่อยให้จิตของตนเองนั้นปรุงแต่งกับสิ่งที่เป็นอกุศล หรือว่าความเป็นบาปให้เกิดขึ้นในใจเพียงลำพัง แต่เขาจะพยายามที่จะเชื้อเชิญเมล็ดพันธุ์แห่งสติ ให้ปรากฏขึ้นมาในใจ เพื่อที่จะดูแลเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธนี้ เมื่อมีสติอยู่กับความโกรธ แล้วความโกรธเขาจะค่อยๆสลายไปเองตามธรรมชาติ ในขณะเดียวกัน เมล็ดพันธุ์แห่งสติก็จะค่อยๆเติบโต ปกคลุมให้ร่มเงา ให้ความเย็นแก่จิตของเรา รวมถึงสามารถที่จะเป็นที่พักพิงของเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ที่เข้ามาอาศัยร่มเงาจากต้นไม้ที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์แห่งสติ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกโกรธ เราจะต้องเชิญพลังแห่งสติขึ้นมาดูแลพลังแห่งความโกรธอยู่เสมอ นอกจากนี้แล้วไม่ใช่มีเฉพาะแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธเท่านั้นที่เกิดขึ้นในใจของเรา ยังมีเมล็ดพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย เช่นเมล็ดพันธุ์แห่งความซึมเศร้า เมล็ดพันธุ์แห่งความเจ็บปวด เมล็ดพันธุ์แห่งความฟุ้งซ่าน เมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เราจะไม่มีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมล็ดพันธุ์แห่งความซึมเศร้า เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่มีความสุข เราจะไม่มีความเบิกบานในใจ เราจึงต้องฝึกที่จะเรียนรู้ ฝึกที่จะปฏิบัติเหมือนที่ผ่านมา กล่าวคือการพยายามที่จะเชิญพลังแห่งสติให้ปรากฏขึ้นมา เพื่อที่จะโอบรับ โอบกอดเข้าใจเมล็ดพันธุ์แห่งความซึมเศร้านั้นไว้ การมีสติตระหนักรู้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะอารมณ์ต่างๆ หน้าที่ของพลังแห่งสตินั้น เขาจะทำหน้าที่ในการตระหนักรู้เท่านั้นเอง พลังแห่งสตินั้นจะคอยโอบกอดรับ พลังแห่งความซึมเศร้า เหมือนเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ คุณแม่นั้นจะเข้าไปโอบกอดและกล่อมลูกน้อยให้หยุดร้อง นั่นคือพลังแห่งสติที่ช่วยโอบกอดความซึมเศร้านั้นไว้ เวลาที่แม่กล่อมลูก พลังแห่งความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความนุ่มนวลของแม่ จะถูกแผ่ซ่านไปที่ตัวของลูกน้อย เพียงไม่กี่นาทีลูกน้อยก็จะรู้สึกดีขึ้น ความสงบก็จะเกิดขึ้นในทันที เพราะได้รับพลังแห่งความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน และความนุ่มนวลจากคุณแม่ เช่นเดียวกัน เมื่อเราเจริญสติ ในขณะที่เรารู้สึกมีอาการซึมเศร้า เราจะต้องกล้าที่จะเชิญเมล็ดพันธุ์แห่งสตินี้ให้มาปรากฏขึ้นในใจของเรา พลังแห่งสติเขาจะทำหน้าที่คอยย้ำเตือน ช่วยตระหนักรู้ แล้วก็โอบกอดพลังแห่งความซึมเศร้าด้วยความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยน ความนุ่มนวล ความไม่แบ่งแยก และไร้ซึ่งความรุนแรง หลายท่านคงเข้าใจว่าความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยน ความนุ่มนวล เกี่ยวข้องโดยตรงกับการปฏิบัติ เพราะทำให้เรานั้นเกิดความรัก ความเมตตา ความอ่อนโยน ความนุ่มนวล แต่เชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะสงสัยว่าการไม่แบ่งแยกอารมณ์ และไร้ซึ่งความรุนแรงนั้น เกี่ยวข้องอะไรกับการปฏิบัติธรรม เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ให้คำตอบว่า ในการฝึกปฏิบัตินั้น เราจะต้องฝึกปฏิบัติโดยไม่แบ่งแยกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือไม่แบ่งแยกออกเป็นสองขั้ว ทั้งความซึมเศร้าและสติ ทั้งสองสิ่งทั้งสองอย่างนั้น ก็คือตัวเราทั้งนั้น เราไม่จำเป็นต้องแตกแยกตัวเองออกจากสติ หรือความซึมเศร้า ตัวเรานั้นเป็นทั้งสติ เป็นทั้งความซึมเศร้า ฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกหรือต่อสู้กับความรู้สึกความซึมเศร้าหรือความรู้สึกที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้น เพียงแต่หน้าที่ของเรานั้นจะต้องตระหนักรู้และก็โอบกอดความรู้สึกเหล่านี้ให้เข้าใจเท่านั้นพอ และเราก็ไม่ควรที่จะกดดันหรือว่ากดทับความรู้สึกด้วยความ คิดเห็นว่าเขาเป็นศัตรู แต่เรามองเขาในฐานะที่เป็นหนึ่งในอารมณ์ความรู้สึกของเรา เราจะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่เราจะปฏิบัติต่อเขาในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดสติ นี่คือการฝึกปฏิบัติไร้ความรุนแรง ไร้การแบ่งแยกเป็นสองขั้วสองฝ่าย ในการเจริญสตินั้นเมื่อเรามีความรู้สึกเกิดขึ้น ทั้งในทางที่ไม่ดี หรือดีก็ตาม หรือว่าเป็นกลางๆก็ตาม เราไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะต่อสู้ กดทับกดดันความรู้สึกเหล่านั้นให้หายไปจากตัวเรา เพียงแต่เรานั้นให้พยายามที่จะตระหนักรู้ถึงความมีอยู่ของสิ่งเหล่านั้น และยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น จิตที่ปรุงแต่งเหล่านี้เหมือนกับน้ำที่ไหลอยู่ตลอดวันตลอดคืน เราเพียงแค่ตระหนักรู้ ถึงแม่น้ำแห่งความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง ความรู้สึกนั้นจะผุดขึ้นแล้วก็หายไปตามธรรมชาติของเขา ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นพิจารณาความรู้สึกเหล่านี้ ที่อยู่ในกายในใจของเราอยู่เสมอ โดยเมื่อเราเกิดความรู้สึกในแง่ลบขึ้น ให้เราพยายามที่จะหายใจเข้า แล้วบอกกับตนเองว่า ฉันตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่ไม่น่ายินดี ที่เกิดขึ้นในใจของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกที่ไม่น่ายินดีเหล่านี้ ลากพาฉันไปสู่ความเจ็บปวด ไปสู่ความทุกข์ ถ้าเรารู้สึกเจ็บปวด ให้เราหายใจเข้าและบอกกับตนเองว่า ตอนนี้ฉันได้ตระหนักรู้ถึงความเจ็บปวดแล้วนะ แม้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีที่เกิดขึ้นในตัวฉัน แต่หน้าที่ของฉัน ฉันรับรู้เธอแล้ว ฉันรู้จักเธอแล้ว ไม่ต้องพยายามที่จะต่อสู้หรือว่าผลักดันขับไสไล่ส่งความรู้สึกเหล่านี้ให้หายออกไปจากตัวเรา สิ่งนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก ไม่เช่นนั้น จะกลายเป็นความรุนแรงและการแบ่งแยกความรู้สึกทั้งสองสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เธอเพียงแค่อยู่ตรงนั้นของความรู้สึกของเธอ ตระหนักรู้แล้วก็โอบกอดความรู้สึกของเธอนั้นไว้อย่างนุ่มนวลอ่อนโยน ไม่นานความเจ็บปวดเหล่านั้นจะค่อยๆ ผ่อนคลายหายไปตามธรรมชาติของเขาเอง สรุปก็คือว่าวิธีการปฏิบัตินี้หน้าที่ของสติประการแรกก็คือการตระหนักรู้ ประการที่2คือการโอบกอด และประการสุดท้ายก็คือการปลดปล่อยผ่อนคลาย ความรู้สึกเหล่านี้ให้หายไปโดยอัตโนมัติ ในพลังแห่งสติจะมีพลังแห่งสมาธิดำรงอยู่เสมอ เมื่อเราสามารถที่จะรักษาพลังแห่งสติไว้ได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น พลังแห่งสมาธิเขาก็จะแข็งแรงขึ้นตามลำดับ ดังนั้นเมื่อเรามีสติ ก็จะทำให้เรามีสมาธิเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สติจะก่อตัวให้เกิดสมาธิ สมาธิจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างละเอียดมากขึ้น เข้าใจธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นต่อหน้าเราในปัจจุบันได้ดีขึ้น และเราก็จะมีความรู้สึกที่ผ่อนคลาย ปล่อยวางและมีความสุขได้มากยิ่งขึ้น เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี